สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของ การโมเดลอาคารประมาณนี้นะครับสองหน้าตาประมาณนี้ ซึ่ง ใช้เวลาไม่ได้เยอะมากนะครับในการโมเดลเนี่ยก็คืออันแรก ก็คือเป็นการทำเสาแล้วก็ทำ beam นะครับที่เป็นลักษณะจั่ว แบบนี้ อันที่2ก็คือเป็นการดัดโค้งนะครับประมาณนี้ซึ่ง ใช้เวลาไม่นานง่ายมากนะครับง่ายมากก็ เริ่มต้นตั้งแต่เดี๋ยวขอลบอันนี้ทิ้งไปทั้งก้อนเลยนะครับปึ๊บโอเคแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ สร้าง grid line ขึ้นมาก่อนนะครับ grid line ก็ อาจจะสร้าง grid line ตัวนี้มาสัก 5 เบนะครับตรงนี้อาจจะสัก 8 เบนะครับประมาณนี้5 เมตรโอเค ก็ได้มาประมาณนี้ทีนี้ เราก็จะทำตรงนี้1อาคารตรงนี้1อาคาร ก็จะใส่เสามันก่อนแล้วกันนะครับเสาก็เป็น ตัวนี้ตัว S แล้วกันนะครับใส่เสาให้มัน ประมาณนี้เสา1แถว2แถว3แถว4แถวโอเคนะครับ ก็ได้เสามาแล้วนะครับประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ใส่ในส่วนของที่เป็นทัดก่อนนะครับทัด ก็ใช้ตัว beam นะผมใช้ตัว beam แล้วกัน ทีนี้ก็เลือกหน้าตักนะประมาณที่ผมเลือกเป็นตัว I นะครับสัก400 400ตัวนี้แล้วกันใช้ตัวนี้นะ โอเคนะครับต่อมาเราก็จะลากทัดแบบนี้ขึ้นมา มันก็จะเป็นทัดแบบนี้ตรงๆนะไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องปรับให้มัน คลิกมันปรับที่ 3D อยากให้ตรงเนี้ยสูงขึ้นสัก2 เมตรนี้เราก็ดูว่า I หรือ J นะครับ J หรือ I เราต้องปรับที่ I นะปรับที่ I ขึ้นไปเป็น 2,000 นะครับ อัปเดตก็จะขึ้นแบบนี้นะครับทีนี้อีกฝั่งก็เหมือนกันก็คลิกตัวเดิมนะครับขยับ มันก็จะเป็น สลับด้านอยู่เราก็ต้องปรับนิดนึงนะครับฝั่งนี้เป็น 2,000 ฝั่งนี้เป็น0นะครับประมาณนี้อัปเดต เราก็ได้เป็นนี้ขึ้นมานะครับที่เหลือเราก็ดับเบิลคลิกตัวนี้จับลากนะจับลากแบบนี้ จับลากแบบนี้โอเค เอาใหม่มันคลิกนะครับจับลาก ต้องปลด Escape ทีนึงนะครับตัวนี้ไม่เอา นะครับแล้วก็ จับลากใหม่ ครับ Escape ทีนึงนะครับแล้วก็จับลากใหม่ Escape จับลากแบบนี้ครับ ตัว beam จะ Copy ไม่ได้นะครับแล้วอีกฝั่งก็ ประมาณนี้ โอเคครับเรียบร้อยเสร็จละ ก็ประมาณนี้ที่เหลือเราถ้าเราอยากจะ ใส่ beam ตรงนี้ก็ใส่ได้นะครับแบบนี้ มันก็จะหันนี้ทีเดียวที่มันจะจำค่าเดิมนะครับ ต้องไปปรับค่านี้ก่อนให้เป็น0นะครับแล้วก็ลากใหม่ โอเคนะครับแล้วก็ ใส่ฝั่งนี้ เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตัว purlin purlin นะครับ purlin ก็ปรับตัวนี้เป็นเหล็กไทยนะครับ แล้วก็เป็น เหล็กกล่อง150 3.2 โอเค โอเค add 100ตึ๊บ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 โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับไม่ต้องไปปรับมันเยอะ แล้วก็ฝั่งนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับตัวแปรเสร็จแล้ว แล้วก็มาใส่ gird ให้มัน โอเคนะครับ ส่วน gird ฝั่งนี้ก็จับจากหน้ามาหลังแบบนี้ โอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวอาคารหลังแรก ต่อมาอาคารหลัง2จะทำเป็น curve นะครับจะทำเป็น curve ขึ้นไป โดยใช้ frame นะครับ frame ใส่เข้าไป ผมใช้เหล็กเดียวกันเลยก็คือ I ตัวนี้นะครับ I ตัวเดียวกัน แต่ว่า ต้องปรับเป็น curve สูงเท่ากับ ตรงนี้เท่ากับ90นะครับสูงเท่ากับ2เมตรเหมือนกันนะครับ ลากใส่นี่เลยนะครับแบบนี้เห็นไหม ง่ายๆนะครับแบบนี้เองไม่ได้ยากอะไรเลย ปึ๊บ นี่นะครับลากไปใส่เลย โอเคนะครับแล้วก็ ใส่ถ้าจะใส่ beam ตัวนี้นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับใส่ beam นี้ก็ใส่ได้เลย นะครับถ้าเราจะใส่ beam โอเคนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่แปรนะครับ มาที่ purlin purlin นี่จะใส่ไม่ได้เราต้องใส่เป็น frame แบบ insert multiple between ตัวนี้นะครับเลือกตัวแรกเลือกตัวสุดท้าย ปรับเป็นตัวเหล็กไทย เหล็กกล่องนะครับ150ตัวเดียวกัน75 3.2นะครับโอเค และโอเคนะครับต่อมาเราก็จะมาปรับอะไรครับปรับตรงนี้ขึ้นมา ระยะ spacing นะครับระยะ spacing 100 เหล็กเลือกแล้ว จะทำยื่นไหมถ้ายื่นมาหน้าก็ยื่นมาสัก1เมตรอย่างเงี้ยครับเราจะยื่นมานะจะยื่นปลายแปรมา1เมตร ต่อมาตัวนี้เริ่มต้นที่0จบ0นะครับแบบนี้ หรือที่สัก100ก็ได้ขยับแปรขึ้นมา ตัวแรกตัวท้ายแล้วก็ ตัวนี้ก็เท่ากับ1หน้าตัดนะเพื่อให้มันลอยขึ้นมาแบบนี้150เมื่อกี้เราเลือกเหล็ก150อ๋อตรงนี้ต้องเป็น bottom ประมาณนี้กดโอเคนะครับเรียบร้อย นะครับเราก็ได้ตัวนี้มานะครับเสร็จแล้ว เราก็มาเลือก gird เหมือนเดิมนะครับ gird ต้องเลือกจากนี้ไปนี่ นะครับเอาใหม่ ยกเลิกคำสั่งไปนะ โอเคแล้วก็เลือก gird จากนี่มานี่ มันก็อยู่นอกให้เราแบบนี้เสร็จแล้ว นะครับก็ 2 ตัวอย่าง 2 แนวทางสำหรับคนที่ จะปั้นโมเดลแบบนี้เสร็จแล้วหรือเราจะใส่ตัวปิดด้านหน้านี้ก็ได้แต่ต้องลากจากนี้มานี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะใส่เสาตรงกลางก็ใส่ได้นะครับเดี๋ยวขอแนะนำอีกหนึ่งเทคนิคแล้วกันนะครับ เราจะใส่เสาตรงนี้นะครับใส่เสาตรงนี้ ใส่เสาตรงนี้นะครับโอเค ก็ทีนี้เสาต้นนี้ด้วยนะครับปึ๊บ แล้วก็มาใส่ต้นนี้ โอเคนะครับแล้วก็มาดูที่ 3D ต้นนี้แต่เราอยากให้มันชนตัวโค้งนี้เนาะ เลือกเสานะครับแล้วก็จะมีคำสั่งแบบนี้อยู่ extend column เลือก นะครับประมาณนี้แล้วก็ต้นนี้ เลือกเสาก่อนนะครับเลือกเสาแล้วคำสั่งจะมารอใช้งานอยู่ extend column นะครับเรียบร้อย เสร็จแล้วเสร็จแล้วถ้าเราไม่อยากจะใส่ gird ตัวนี้ก็ลบไปนะครับแล้วก็ ใส่ gird ด้านเดียวแค่นี้ นี่นะครับประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับนี้นี่ก็ปรับได้อีกนะจริงๆมันก็ปรับละเอียดเล็กๆน้อยๆได้อีกเพิ่มนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเทคนิคแนะนำประมาณนี้ครับ